นี่ค่ะ แมวพวกนี้ไม่มีเจ้าของเขาเอามาปล่อย โหหมัดคงกัด อยู่ข้างบ้านน่าจะเป็นบ้านเช่า หมัดคงกัดโหน่าสงสารจังเลย ถ้าเลี้ยงดีๆแมวนี้น่ารักมากนะคะ สงสารจังเลย เห็นแล้วนึกถึงแมวของพวกเราที่เพิ่งจากไป โอ้โห หมัดคงเยอะมากค่ะ เนี่ย เนี่ย น่ารัก นี่น่ารักจังเลย แมว เหมือนเมนคูนเลยค่ะ แมวเชื่องด้วยนะ นั่นจะเดินมาหาอุ้ยน่ารัก น้องไม่กัดนะลูกนะ กลัวหมาเราจะเห่า น่ารักจังเลยค่ะ โอ้หมัด หมัดกัด น่าสงสารจังเลย เขามองหมาของพวกเรา อุ๊ยน้องจ๋า น้องจ๋า อุ๊ยเชื่องจังเลยค่ะ ใช่น้องๆอย่ามาใกล้หมา เนี่ยเหมือนแมวของพวกเราที่เพิ่งจากไป หางใหญ่แบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย เชื่องด้วย เดินมาหาค่ะ แมว แมว แมวไหนลองจับสิเขาจะให้จับโอ้ยให้จับค่ะให้จับด้วย ให้จับด้วย น้องๆอย่ามาใกล้หมาลูกหมาจะกัดเอา อ้วนด้วยค่ะ อ้วน อุ้ยเชื่องจัง น้องๆอย่ามาใกล้หมาจิกอย่ากัดนะ เหมือนจัง เหมือนแมวของพวกเราค่ะ โอ้ อุ้ยเสียงเพลงเสียงเพลง นี่แหละค่ะไปยืนอยู่ตรงนั้นแต่มันเป็นกระป๋องกระป๋อง ไม่รู้ว่าไม่กล้าถ่ายให้ดูกระป๋อง เฮ้ย น่ารัก แมว คิดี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  นี่ น่ารักจริงๆค่ะ อุ้ยอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง นั่นค่ะ อุ้ย นี่อีกตัวหนึ่ง อุ้ยน่ารักจังเลย แล้วอยู่บนนั้นอีกตัวนะคะนั่นน่ะ ไหนล่ะ นั่งอยู่บนขอน แมว วิตัวนี้น่ารักจังเนี่ยค่ะ ว้าย วิเนี่ยชอบตัวเนี้ยค่ะ เชื่องมากเลย เชื่องมากค่ะ อ้วนด้วยนะ แต่หมัดคงเยอะค่ะ สงสารจังเลย เมียว อุ้ยมีสิบสามนิ้ว มีสิบสามนิ้วดูสิคะเนี่ย อุ้ยน่ารักจัง มีสิบสามนิ้ว เมียวเมา เมียวเมา ไหน เชื่องจังเลยเนี่ย เชื่องมากดูสิคะ มีสิบสามนิ้วนะ โอ้ ขาหน้าอุ้ยน่ารัก เดี๋ยว เดี๋ยวเอาถุงหนีบขาไว้ เมียวเมียวเมา อืมน่ารักจัง ว้ายน่ารักมาก เดี๋ยวต้องไปเล่าให้ลูกสาวฟัง ดูขาหน้าค่ะ มีสิบสามนิ้ว โอ้ น่ารักอะไรอย่างนี้เนี่ย น่ารักจังเลยอ่ะ เชื่องด้วยค่ะ แล้วไม่ร้อง อุ้ยน่ารัก นี่เป็นแมวน่ารักจริงๆนะคะ น่ารักมาก เมียวเมา เขาไม่กลัวหมาด้วยนะคะ <laughs> ไหนดูขาที่กลัวเขากัดค่ะ กลัวกัดเพราะไม่รู้ว่าฉีดพิษสุนัขบ้าหรือยัง น้อง <laughs> ไม่กลัวหมาเลยหมาเรากลัวซะอีก น่ารักมากค่ะ ลูกสาวเห็นลูกสาวต้องชอบ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ